สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับการทำงานในร้านน้อยๆ ครัวน้อยๆ ของสาวอุดรได้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ในการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของสาวอุดรนะคะ จั่งได้เกิดมาเป็นร้านน้อยๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งกันนะคะว่า สาวอุดรสิเฮ็ดงานหยังแน่ค่ะ มื้อนี้อยู่ในครัวของน้อยๆ บ้านนอกบ้านนอก สไตล์บ้านนอกบ้านนอกบ้านนาของเฮานะคะพี่น้อง บรรยากาศอันสวยงามข้างนอก ถ้าฝนบ่มานะคะพี่น้องคะ ค่ะ ฝนค่ะฝน เบิ่งค่ะ ลมมากมายเลยนะคะ ปลาผ้านี่ ปูผ้าไว้นี่ออกขึ้นหมดเลยนะคะพี่น้องคะ ผ้าปูโต๊ะของเฮานี่ สิเป็นนั่นนะ ให้เบิ่งก่อนค่ะ นี่สิเป็นฝีมือแม่ของสาวอุดรนะคะ อยู่นี่เพิ่นก็บ่อึดมากมายหลายอย่างคือกันล่ะค่ะ แต่สาวอุดรบ่เอาค่ะ สาวอุดรเลือกที่สิใช้ของแม่นะคะ เพราะว่าเป็นความทรงจำดีๆ ทุกอย่างอยู่ในนี่สิเป็นแบบว่าออกสไตล์บ้านนอกบ้านนอกหมดเลยค่ะพี่น้องคะ สิบ่แม่นว่าเฮ็ดแบบว่าให้เป็นแบบสวยงาม เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่หม่องสวยงามสวยงามก็บ่อึดบ่อยากค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็เลยอยากให้ของเจ้าของนี่เป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกอีหลีนะคะพี่น้องคะ ค่ะ ทุกอย่างมูลแม่ให้มาหมดเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ลมพัดนี่เรียบร้อยหมดเลยค่ะ เฮากำลังจะสิเก็บผ้าออกนะคะ เพราะว่าวันนี้เฮาหมดเวลาการที่สิให้แขกเข้ามานั่งกินอยู่ในนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆ เพิ่นออกมาทำความสะอาดข้างนอกกัน เฮาไปทำงานกันเลยนะคะ พบพ้อกันในครัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ในครัวอันน้อยๆ ของเราเลยค่ะ นะคะ พอไก่ของเฮาแบบนี้นะคะพี่น้อง เฮาก็ใส่ <laughs> ไข่ โอเค เฮาก็ใส่ไก่ลงไปค่ะพี่น้องคะ จำหน้าตาข้าวผัดของเราได้ไหมคะ นี่ค่ะ เอาไป พอหยอดน้ำลงไปนิดนึงค่ะ พอให้เพิ่นเร่งความร้อนนิดเดียวเองนะคะพี่น้อง สิว่า โอ๊ย ข้าวผัดเป็นหยังคือหยอดน้ำ จักสิได้ว่านะคะ เพราะว่าสาวอุดรหยอดนิดนึง กะว่าให้ไก่สุกนะคะ แล้วเฮาก็สิคั่วจนแห้งคือเก่านะคะพี่น้องคะ แบบว่าเฮาบ่อยากหยอดน้ำมัน ให้น้ำมันเพิ่นหลายนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง แบบนี้นะคะ สาวอุดรก็สิใส่ผักลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ไก่สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สุกค่ะ พอผักและอันไก่สุกเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ เห็นไหมคะ เฮาก็สิใส่ข้าวลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ น้ำตาลค่ะ เสิร์ฟซ่าบ่ทันใจเขาค่ะ เขามาเคี่ยวเอาค่ะ นี่ค่ะ ไก่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ รอให้เดือดค่ะ นะคะ อันนี้ผัดสับปะรดนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ไก่ผัดสับปะรดค่ะ ไก่ผัดบักนัดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตานะคะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ผัดสับปะรดของเรานะคะพี่น้อง ไก่ผัดบักนัดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ให้สาวอุดรนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ